สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับครูฟ้านะคะครูฟ้ามีนิทานสนุกๆมาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่องหนูกินไม่ได้ เรื่องโดยแพรวาพานิชกิจ ภาพโดยจุลัยรัตน์โชติกะโกวิทค่ำแล้วฮูกน้อยตื่นนอน แม่นกฮูกหายไปไหน หิวจังเลยฮูกน้อยบ่น มากินกับเราสิ เด็กๆร้องชวน นี่ฟักทองอร่อยดี มีวิตามิน ฮูกน้อยส่ายหน้า บอกว่าหนูกินไม่ได้ นี่พิซซ่าอร่อยดี ฮูกน้อยส่ายหน้า บอกว่าหนูกินไม่ได้ นี่นมสด ดื่มแล้วแข็งแรง ฮูกน้อยส่ายหน้า บอกว่าหนูกินไม่ได้ ไก่ย่างนี่กินกับข้าวเหนียวอร่อยดี ฮูกน้อยส่ายหน้า บอกว่าหนูกินไม่ได้ ลูกจ๋าแม่จับหนูตัวอ้วนๆมาให้จ้ะ ฮูกน้อยชวนเด็กๆมากินหนูอ้วน นี่สิอร่อยดี เด็กๆส่ายหน้า บอกว่าหนูกินไม่ได้ เป็นไงคะเด็กๆนิทานเรื่อง หนูกินไม่ได้ เป็นนิทานเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร อาหารของคนและสัตว์จะแตกต่างกัน หรือบางครั้งอาจจะเหมือนกัน เด็กๆก็ลองดูนะคะว่า สัตว์เลี้ยงที่บ้านของเด็กๆนั้นรับประทานอะไรเป็นอาหารนะคะสำหรับวันนี้ครูฟ้าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ